อ้าว
33702ค่ะ
อันนี้คือพวกหนูเห็น ตารางราคาไม่ใช่ราคาสิเขาเรียกว่า
เงินรางวัลครับ
ตารางเงินรางวัลนะคะ
เงินรางวัล
ตื้อที่ปล่อยไปล่าสุดอะครับ
เจ๊ปื๊ด ว่าไงเซนเซ
ค่ะ
หนูก็เลยรู้สึกว่ามันดูไม่สมดุลตรงที่แบบว่า
ที่หน้าสภามีอะไรอ่ะ เรื่องเขาสงสัยเรื่องเงินรางวัลว่าทำไมโอเคแก๊งอื่นไปดูได้ไหม
เงินรางวัลของ tier เล็กมันค่อนข้างจะ เยอะมากเยอะมากถ้าเทียบกับความเสียหายที่เขาได้รับอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วพอ
อยากเขาอยากรู้ปะล่ะ
อืม
มองถึงแก๊งที่เขาตกรอบไปแล้วเขาก็ คือแก๊ง tier ใหญ่ที่มันเล่นอ่ะมันเล่นกันหลายแก๊งแล้วก็หลายวันถูกไหมครับแล้วเขาไม่ได้อะไรเลยอ่ะ มันก็เลยเหมือนแบบ
หมายถึงใครไม่ได้อะไรเลยนะคะ
แก๊งที่ตกรอบไปคะมันได้ส่วนลดก็จริงแต่ว่ามันก็เหมือนไม่ได้อะไรเลยอะค่ะแต่ถ้าเทียบ
ที่หลุดจากที่แปดอะ
อืม
กับเงิน8 ล้านที่ ที่หนึ่งของ tier เล็กได้อะไรเงี้ยมันหนูมองว่ามันไม่สมดุลกับสิ่งที่เขาเสียไปแต่แล้วก็ ถ้าเหมือนอย่างที่พี่ปื๊ดบอกว่ามันเป็นการฟื้น ส่งเสริมหรือดันแก๊งเล็กอะไรเงี้ยค่ะหนูก็มองว่าแก๊งใหญ่ที่เขาเสียไป เสียทรัพยากรไปเขาก็ต้องการการฟื้นฟูเหมือนกันน่ะ
แก๊งที่ตกรอบไปมีทั้งหมดสี่แก๊ง
ใช่ค่ะ
หมายถึงว่าสี่แก๊งนี้
ถึงไม่แก๊งตกรอบแต่ว่าแก๊งที่หรือเงินรางวัลของแก๊งที่เข้ารอบไปมันก็ยังดูแบบ คือที่สองของแก๊งใหญ่อ่ะยังเงินรางวัลได้ไม่เท่าของ tier เล็กเลยอ่ะ
ที่สองของแก๊งใหญ่ยังเงินรางวัลเดี๋ยวนะเอาใหม่ คือเราต้องแยกกันก่อนว่า แก๊ง ที่เป็นกรุ๊ป A กับกรุ๊ป B เนาะไม่ใช่ tier ใหญ่
ค่ะ
tier เล็กกรุ๊ป A กับกรุ๊ป B
กรุ๊ป A กรุ๊ป B
กรุ๊ป A เนี่ยก็ เราไม่ได้บังคับว่าจะต้องเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จะต้อง เล่นให้ชนะไปตลอดเนาะเพราะว่ายังไงซะกรุ๊ป A มันก็จะได้รางวัลอยู่แล้วแต่ในเรื่องของกรุ๊ป A ที่ ไม่ได้เข้ารอบ4แก๊งนั้นเดี๋ยวจริงๆน่าเก็บไว้พิจารณาเหมือนกันเพราะว่า ก็ถูกต้องที่ว่าเขาก็ได้ใช้ทรัพยากรอะไรแต่เขาไม่ได้ของอะไรเยอะแยะเท่าไหร่เนาะแต่ว่าตอนแรกที่เราคุยกันว่าเรื่องของ item เนี่ย กรุ๊ป A จะได้กันทั้งหมดเลยถูกต้องไหมซึ่ง เดี๋ยวนะขอนับก่อนแป๊บหนึ่ง อ่ะ โอเค ซึ่งตอนแรก item มันจะแจกจ่ายให้ทั้งหมด11 12แก๊ง11ชิ้นเนาะเพราะฉะนั้นแล้ว4แก๊งสุดท้ายน่ะจากตอนแรกที่จะได้ตอนนี้เขาไม่ได้อะไรเดี๋ยวตรงนี้โอเคขอบคุณที่มาชี้แจงให้เราฟังเดี๋ยวเราไปจัดการกันนะคะส่วนในเรื่องของ กรุ๊ป B เนี่ยอย่างที่เราบอกว่า item ที่เราชี้แจงไปแจกจ่ายไปต่างๆนานาเนี่ยมันประเมินมูลค่าได้ยากนิดนึงนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเราก็เลยทำการเพื่อให้แฟร์ทั้งสองอย่างทาง พี่พาโบได้ทำการเคาะว่าให้เพิ่มเป็น2เท่าเลย เพราะฉะนั้นเราก็เลยทำการเพิ่มทั้งหมดให้เป็น2เท่าเลยเพื่อให้ มันไม่สามารถตีราคาตัวของที่เราให้ไปได้อะเพราะฉะนั้นแล้วเราก็เลยโอเคงั้นถ้าของเนี่ยมันหายไปเราอยากที่จะชดเชยเนาะขวัญและกำลังใจของทุกทีม นะคะที่ได้ทำการเข้าร่วมการแข่งขันเนี่ย จากตอนแรกกรุ๊ป B เนี่ยเขาจะได้เลือก item ระดับตั้งแต่ A เป็นต้นไป เขาก็เลยไม่สามารถที่จะเลือกได้เพราะฉะนั้นเราเอาเป็นขวัญและกำลังใจให้เลยแล้วกันตามนั้นพี่พาโบก็เลยเคาะเป็นตัวเลขที่คูณ2เข้าไปเลย ก็เลยออกมาเป็นตามนั้น
แต่เกิดเจตือบอกว่าจะวัดแค่คุณภาพการ์ดอ่ะเพราะฉะนั้นคุณภาพการ์ด
ไม่มีการ์ดค่ะไอเทม
คุณภาพ item อ่ะแสดงว่าคุณภาพ
ใช่
item เนี่ย SS มีค่าเท่ากับ A เหรอครับ เพราะว่าจริงๆแล้วทำไม SS ถึงได้คูณ2เท่ากับ
SS มีค่าเท่ากับ A
A อ่ะ ถ้าอย่างนั้นอ่ะ
SS
ผมลองพูดในมุมมองของคนที่ คะแนนอันดับหนึ่งนะครับสมมติคะแนนอันดับหนึ่งในสาย A นะครับแต่ว่าได้คูณ2เท่ากับในสาย
อ่ะ
B ซึ่งคุณภาพการ์ดคือ SS บวก
ไม่ใช่การ์ด
กับแค่ A อ่ะ item โทษทีแม่งลืมโทษที
item
item SS บวกกับ item A แค่คุณภาพของ item อ่ะมันต่างกันเกินเท่าตัวอยู่แล้วนะอ่ะเท่าตัวหนึ่งอ่ะเพราะว่าการเรียกการสมมติดาบลงทันนะครับดาบลงทันกับมงกุฎอ่ะ แค่นั้นคุณภาพมันก็2เท่าอยู่แล้วอ่ะ จริงๆถ้าเกิด ความถ้าเกิดบอกว่า
ดาบลงทันกับมงกุฎอ๋อ
ไอ ตัวที่เรียกเงินนะครับถูกไหมมันต่างกัน2เท่าถูกไหม
คิดออก
เพราะนั้นคุณภาพการ์ดมันต่างกัน2เท่าอยู่แล้วแต่จำนวนเงินที่ได้มาคุณก็คูณ2เท่ากัน ทางที่ความเป็นจริงแล้ว มันควรจะคูณมากกว่านั้นด้วยซ้ำถูกไหม คนที่ได้ที่หนึ่งของสาย
แต่ยอดคูณสองมันไม่ยอดตั้งต้นไม่เท่ากันนะคะที่หนึ่งของสาย
B สาย A อ่ะ
A กับที่หนึ่งสาย B อ่ะมันไม่เท่ากันนะ
ก็เข้าใจครับแต่ว่าพอมันคูณขึ้นมาแล้วอ่ะ พอมันคูณขึ้นไปแล้วกับว่าโอ้โหมันกลายเป็นว่า8 ล้านเลยเหรอ กับคนที่ตกรอบไปของสาย A หรือแม้กระทั่งที่6 7 8 5 6 7 8 เงี้ย
ไม่อย่างนี้ พี่ลีโออย่างนี้คือมันไม่ถึงกับว่าต้องมองถึงแค่คนตกรอบหรอกอย่างพวกหนูอย่างเงี้ยครับถึงมีสิทธิ์เข้ามาแข่งรอบนี้8ทีมใช่ไหมเราใช้ทรัพยากรค่อนข้างที่จะเยอะมากในการแข่งรอบแรกและรอบ2ที่จะแข่งต่อครับแล้วเงินรางวัลถ้าสมมุติพวกหนูอะไม่ต้องไปถึง
อืม อืม
เนี่ยได้ชมเชยอะครับล้านเดียวอะ
อืมฮึ
9
มัน มันเป็นอารมณ์แบบประมาณว่าโอ้โหเราแข่งกันหลายไฟต์มากนะใช้ทรัพยากรเยอะสุดๆเยอะแบบโคตรๆเยอะกว่า ทีม B ใช่เยอะกว่าทีม
สายบี
B ซึ่งทีม B เขาแข่งกันแค่ทีมละแบบสี่ไฟต์ แค่สี่ไฟต์แล้วใช้ทรัพยากรแบบ
อืม
ไม่ได้ใช้เยอะขนาดเท่าที่แบบ
ไม่เท่ากรุ๊ปบี
แก๊ง B เขาเล่นใช่ใช่ครับ
ไม่อ๋อ get ค่ะ get
หนูก็เลยรู้สึกว่าแบบเหมือนเงินรางวัลมันไม่สมดุลกับสิ่งที่เขาเสีย แล้วเขาได้หรือไม่สมดุลกับสิ่งที่พวกหนูเสียแล้วพวกหนูได้กลับคืนมาอย่างเงี้ยครับ
เอางี้ เอางี้เราตัดเรื่องเขาเสียเขาได้ออกไปก่อนเพราะว่า มันคนละกรุ๊ปกัน เนาะอยากให
ครับโอเค้
มองแบบนี้ก่อนเหมือนบอลเตะกันคนละลีกเราไม่ต้องไปเปรียบเทียบเขาเรามามองที่ตัวเราก่อนเรารู้สึกว่าสิ่งที่เราได้ กับสิ่งที่เราเสียไปเนี่ยมันไม่คุ้มกันถูกต้องไหม
ใช่ค่ะ
ก็คือทางม่วงหลอยเนี่ยรู้สึกว่าต่อให้ได้รางวัล ชมเชยก็ไม่คุ้มกับที่แข่งมาเหมือนเดิมถูกต้องไหมคะ
ใช่เพราะว่าเราแข่งกันหลายไฟต์มากเจ๊ตื้อหนูบอกว่ามัน
อืมอืม
เราแข่งกันไม่ใช่แค่สี่แก๊งอะเราแข่งกันสิบ เท่าไหร่12แก๊ง12ไฟต์
11 ไฟ
11ไฟต์แล้วต้องขึ้นมาแข่งรอบนี้อีกแปดไฟต์อีกเท่าไหร่อีกสี่ไฟต์มันค่อนข้างจะแบบว่าใช้ทรัพยากรเยอะมากๆอะค่ะเจ๊ตือ
อืม อืม อ่า ค่ะ แล้ว ม่วงหรอยต้องการที่จะ
คือหนูไม่ได้ต้องการอยากให้เจ๊ตือเพิ่มเงินรางวัลหรืออะไรแต่หนูแค่อยากสอบถามดูว่าเจ๊ตือรู้สึกหรือเปล่าว่าสิ่งคือมันความสมมันไม่สมดุลนะครับเงินรางวัลกับการเล่นอะคือมันไม่สมดุลกันอะแค่รู้สึกแค่ตรงนั้นเลยแต่ถ้าสุดท้ายแล้วสภาก็เคาะไปสุดท้ายแล้วว่ามันต้องแบบนี้จริงๆ พวกหนูก็คือก็ต้องตามนั้นนะครับเหมือนแบบ
มันเคาะไปแล้วอ่ะเราแก้ไม่ได้
ใช่
เอา
อยู่แล้วครับ
แต่แค่
งี้ก่อนชี้แจงก่อนว่า
อยากได้แบบคำถามคำตอบเฉยๆครับว่าแบบมันยังไง
ได้ชี้แจงก่อนว่าสภาไม่ได้เป็นคนกำหนด ส่วนนี้เนาะ ไม่ได้เป็นแบบแค่ทางสภาเท่านั้นที่เป็นคนกำหนดอันนี้ชี้แจงไว้ก่อนแล้วก็ถ้าถามว่าสมดุลไหมเนี่ย เราได้ทำการชี้แจงไปตั้งแต่แรกแล้ว มันก็เลย ตอนแรกก็ไม่ได้รู้สึกว่ามีอะไรเพราะไม่มีใครมาโต้แย้งอะไรตั้งแต่ตอนประกาศไปอะไรเลย จนกระทั่งมาวันนี้เนาะที่มีการประกาศเรื่องของการคูณ2เข้าไปให้ชัดเจนขึ้นนะคะเพื่อที่จะเสริมรางวัลก็เลยมีการโต้แย้งกันขึ้นมาของม่วงหรอยเนาะคราวนี้ม่วงหรอยรู้สึกว่าทางออกมีอะไรบ้างไหนลองพูดให้เจ๊ฟังหน่อย
ทางออกเหรอครับถ้าเป็น
รู้สึกว่ายังไงบ้าง
คือตอนแรกที่ผมไม่พูดอะไรเพราะว่าเงินในจำนวนปริมาณ4 ล้านอ่ะผมคิดว่า มันยังอยู่ในสโคปที่ยอมรับได้
เงิน4ล้านหมายถึงของ
อ่า ก่อนหน้านี้ครับก่อนหน้านี้สายบีมัน4 ล้านใช่ไหม 4 ล้านมันผมว่ามันยัง
ฮะหมายถึงสาย B 4 ล้าน
ของรางวัลของรางวัลรวมของรางวัลรวม
สายบี ของรางวัลรวมอะครับ
มูลค่ารวม
มูลค่า4 ล้านอ่ะผมยังคิดว่าโอเค
อืม
แต่พอมันกระโดดมาเป็น8 ล้านนะครับความรู้สึกมันต่างกันเลยนะ
มันเห็นชัดขึ้นครับ
มัน
ใช่ครับมันเห็น
ว่ามัน
คือความรู้สึกของความแตกต่างอ่ะ
ชัดขึ้นว่ามันไม่สมดุล
ถ้าสมมติว่าก่อนหน้านี้เรามาชมเชย 950,000
พี่ปื๊ด
อืม
ผมไม่ได้คิดว่าผมก็คิดว่าเอ้ยช่างมันถึงจะเสียแต่อย่างน้อยเสียตั้ง2-3
มาตีเอด้าออกแก๊งหน่อยครับ
ล้านค่าเพลงค่า AD ก็ยังรับได้ อีกแก๊งหนึ่งได้ไป4 ล้านแต่พอเปลี่ยนเงินรางวัลปุ๊บ อีกแก๊งหนึ่งครับส่วนต่างที่เขาได้เพิ่มขึ้นมาคือ4 ล้านแต่ผมส่วนต่าง950,000เพราะฉะนั้นส่วนต่างมันจะถ่างออกไปอีก
อืม
มันถ่างออกจนมันรู้สึกว่า
มันก็คูณส่วนต่างมันก็คูณสองไปตามยอดที่คูณสอง
ส่วนต่างมันเลยตะขิดตะขวงอะ ประมาณนี้ครับ
โอเคซีเลยว่าไง
ขอ ขออนุญาตครับคือเมื่อกี้อย่างที่อาตือพูดใช่ไหมครับว่าเหมือนกับ
อ่าครับ
คนละลีกกันใช่ไหม ก็ลองเปรียบเทียบกันนะครับว่าลีกล่างเป็นลีกในแล้วก็ลีกบนเป็นลีกนอกครับเงินรางวัลมันต่างกันอยู่แล้วครับอันนี้ผมมาดูเงินรางวัลแม่งคือแบบใกล้กันแบบมากๆเลยครับ
อืม
มันใกล้กันจนเหมือนทับซ้อนกันแล้วอะ
อืม
ใช่ครับแล้วก็อันนี้ผมนะครับ
ครับ
สำหรับผมอันนี้ไม่ได้พูดอร่อยแล้วเท่แต่ผมมองว่าในเมื่อถ้ามันอย่างความต่างของลีกครับมันค่อนข้างที่จะต่างกันอยู่แล้วเนาะแต่ทีเนี้ยในเมื่อข้างบนอ่ะมันค่อนข้างที่จะมีมูลค่ารวมที่มันค่อนข้างสูงนะครับผมเลยมองว่า จริงๆอ่ะ ยังมีหลายๆแก๊งที่เขา ถ้าเอาพูดกันตามผิวเผินนะครับ
ได้อะไรเลย
เขาก็อาจจะไม่สามารถที่จะไปสู้กับทาง แก๊งใหญ่ๆได้ใน tier นี้ใน tier level 3 level 4ครับผมเลยมองว่าสิ่งหนึ่งอ่ะที่เราอ่ะ จะสามารถแบบให้เขารู้สึกว่าการแข่งขันกันเข้าร่วมครั้งนี้ไม่ได้กึ่งเชิงบังคับคือการที่เราควรจะเฉลี่ยเงินตรงนั้นอาจจะเอามาให้กับแก๊งที่เขาเข้าร่วมด้วยก็ได้ไม่มากก็น้อยครับ เพราะว่าเขาเข้าร่วมอ่ะ
เฉลี่ยเงินจากก้อนไหนนะคะขอระบุเลยชัดเจน
เฉลี่ยเงินจากก้อนลีกอะไรนะแก๊งเวล1 ถึง 2อะครับ
ใช่คืออยากให้ลองคำนวณไอ้เงินรางวัลใหม่หน่อยครับ
เอางี้เงินรางวัลจะไม่มีการคำนวณใหม่ต้องชี้แจงอย่างนี้เพราะมันประกาศไปแล้วเราจะพยายามเปลี่ยนแปลงให้ได้น้อยที่สุดเพราะทุกคนรู้ปัญหาที่เกิดขึ้นถูกต้องไหมคะเพราะฉะนั้นแล้วถ้ายิ่งเปลี่ยนแปลงไปอีกมันจะยิ่งแบบ
เพราะว่า อ๋อ ครับผมครับเข้าใจเข้าใจครับเข้าใจครับเข้าใจครับ
ทับซ้อนกันไปอีกแต่ว่า คำถามคือตอนนี้อยากทราบว่าในฐานะที่ม่วงหลอยเนาะอยู่ในกรุ๊ป
ครับผม
ม่วงหลอยอยู่ในกรุ๊ปที่เป็นกรุ๊ป A ถูกต้องไหมคะม่วงหลอยรู้สึกว่าตัวเองควรจะได้อะไร พอถามแบบนี้เลยดีกว่าเพราะว่า จะได้ชัดเจนเลยดีกว่า ทางสภาจะได้
เออ ผม
ไปดูว่ามันควรจะปรับยังไง
ถ้าผมมอง ผมมองคือผมมองว่าควรจะได้อัตราที่มันค่อนข้างเพิ่มมากกว่านี้ครับ
คือคนที่เข้า8ทีมอะครับทุกทีมที่เข้า8ทีมผมว่าควรจะได้เยอะกว่า
เอาเดทออกมาก่อนเลยนะ
4ทีมล่างด้วยซ้ำอะจริงๆแล้ว
อ่ะอันนี้ในสิ่งที่ผมคิดนะครับใช่ใช่ใช่
ควรจะได้เยอะกว่า 4 ทีมล่างหมายความว่ายังไงคะ
ออกไปก่อนได้ไหมคะ
ควรจะได้เยอะกว่า tier B ค่ะ
ควรจะได้เยอะกว่า
ใช่ครับ
tier B
เพราะว่าหนึ่งเลยครับ
ในหมายถึงว่าใน8ทีมใช่ไหม
ใช่ครับใน
ใช่
ได้เยอะ
ใช่ครับ
ทีมนั่นแหละ
กว่านี่คือได้เยอะกว่าผู้ชนะ tier B เลยเหรอ
ก็
อ่ะเท่ากันก็ยังโอเคนะ
ก็ไล่ตามลำดับ
ใช่แต่ถ้าเกิดจะพูดอย่างนี้เท่ากันผมก็ยังถือว่าไม่น่าเกลียดนะถ้าเท่ากันนะ
อันอย่าง ถ้าพูดง่ายๆแบบไอ้นี่เลยนะคะ ถ้ามองว่าแบบเงินรางวัลมันคูณสองอย่างนี้ถูกไหมถ้าสมมุติว่า
อืม
B ได้8 ล้านอะที่หนึ่งของ A ก็ต้องได้16 ล้านอะหรือว่าอย่างนั้นมันจะดูสมดุลมากกว่าตอนนี้เพราะว่าถ้าสมมุติตรงนั้นไม่สามารถลดได้จริงๆอะค่ะ
อ่ามันเป็น feel แบบเท่าตัวของกรุ๊ปบีใช่ไหมครับ
ใช่
ใช่
ใช่ใช่ครับใช่ประมาณ
เท่าตัวของกรุ๊ปบี
อ่า
นั้นครับ
อ๋อ
ยิ่งถ้าเกิดสมมติว่าอาตือบอกว่าอ้างอิงจาก item ที่เราเคยจะให้อะครับผมกลับมองว่าถ้าเกิดสาย B คูณ2สาย A เผลอคูณ4ด้วยครับ ถูกไหมล่ะถ้าเกิดคิดอัตราความต่างแต่มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วมันเยอะเกินเพราะ
ใช่ใช่มันจะเป็นอย่างนั้นครับ
ใช่ซึ่งจริงๆคูณสองเนี่ยมันเยอะเกินไปแล้วแต่ว่า
ฉะนั้น
ใช่ครับ
อย่าลืมนะม่วงหลอยต้องอย่าลืมว่าถ้ามันขึ้นไปแบบนั้นอ่ะแปลว่าผู้ชนะ
ใช่
ใช่หนูถึงบอกว่ามันขึ้นไปอย่างนั้นไม่ได้เพราะว่ามันจะ
ที่หนึ่งที่สองที่สามเนี่ยมันจะขึ้นไป มันจะยิ่งขึ้นไปเยอะอีกถูก
ใช่ครับมันจะมากขึ้นเพราะฉะนั้นถ้ามันไม่สามารถเพิ่มได้หนูคิดว่า มันจะไม่สามารถลดได้เลยจริงๆหรอสำหรับเงินรางวัลของ KB เพื่อจะเอามาเฉลี่ยให้กับแก๊งที่เขาไม่ได้เงินรางวัลเลยอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆไม่ต้องเฉลี่ยเพราะว่ายังไงถ้าอยากได้เงินจริงๆเราให้ได้อยู่แล้วสภาเพราะว่าเราบอกแล้วว่าใครที่สนับสนุนสภา support ในการกิจกรรมต่างๆเราพร้อมให้อยู่แล้วอย่างที่เจ๊บอก
อืม
หรือ
ไม่ต้องไปเฉลี่ยอะไรเขาเลยแต่ว่าแค่
แค่ มองเป็นเปอร์เซ็นต์นะ
ถ้ามองในมุม ในมุมเรื่องของการเล่นเนาะ ในมุมเรื่องของความตั้งใจต่างๆ
ครับครับ
tier B ก็ตั้งใจไม่แพ้กันกับ tier A เหมือนกัน เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเราจะไปลดเงินรางวัลเนี่ย มันก็ถามว่าถ้าเจ๊มาลดเงินรางวัลทางม่วงหลอยแบบเนี้ยม่วงหลอยจะรู้สึกยังไงถูกต้องไหมคะ
มันก็รู้สึกไม่โอเคนั่นแหละครับแต่ว่า
อืม อืม
ในตอนนี้ที่มันดูไม่สมดุลทางแก๊งTRA มันก็คงรู้สึกไม่โอเคอะกับการที่เราก็พยายามเหมือนกันคืออย่างที่เจตื้อบอกว่า
อืมอืม
B เขาก็พยายามอะแต่ A เขาก็พยายามเหมือนกันแต่ สิ่งที่เขาได้กลับมากลับเป็นแบบแค่เนี้ยแต่ตรงนู้นก็แบบโอ้โหอะไรขนาดนั้นอย่างเงี้ยครับเจตื้อเข้าใจ feel ไหมคือหนูพูดตรงๆเลยนะมันเราไม่ได้ต้องการจะอยากได้เงินอะไรขนาดนั้นหรอกแต่
เรารู้สึกว่าเราเสียเปรียบแก๊ง tier B ไอ้แก๊งกรุ๊ปบี
ใช่เราแค่รู้สึกว่ามันไม่สมดุลอะอย่างที่หนูบอกแต่เริ่มต้นเลยครับมัน
อืม
แค่คิดเป็น
ไม่สมดุลจริง
เปอร์เซ็นต์ความสูญเสียหรือรายกับรายรับมันก็ต่างกันเกินไปแล้วครับ แค่คิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะ
อ๋อทางม่วงหลอยก็เลยรู้สึกว่ากลัวว่าตัวสิ่งที่เขาได้ไปต่างๆเนี่ยมันจะมีผลต่ออนาคตถูกต้องไหมคะ
ๆคืออะถ้าพูดกันตรงๆเลยนะคะเจ๊ตือเดี๋ยวพี่
มันจะเรียกว่า
ค่ะพูดตรงได้เลยตรงนี้
ดิวแป๊บนึง ถ้าพูดกันตรงๆคือแก๊งใหญ่เสียทรัพยากรเยอะมากแล้วเงินที่ได้กลับคืนมาไม่เพียงพอที่จะฟื้นฟูได้แต่กับ
อืม
tier B ที่เสียทรัพยากรอาจจะเยอะแหละแต่ไม่ได้เยอะขนาดนั้นแต่เงินที่เขาได้อะมันสามารถทำให้เขาฟื้นฟูของเขาได้แล้วยังเหลือเพื่อที่จะไปทำอย่างอื่นต่อแต่กับพวกหนูคือมันไม่เหลือเลยอะมันขาดทุนด้วยซ้ำอะครับ
อืม
ในขณะที่สภากำลัง support แก๊งเล็กอะครับแก๊งขนาดกลางกำลังจะตายครับใช่เงี้ย แก๊งขนาดกลางมันด้วยความมันติดลบอะ
อืมอืมอืม
ขออนุญาตใช้ครับขออนุญาตใช้คำนี้ได้ไหมมันไม่สมน้ำสมเนื้อกันอ่ะอย่างนี้ได้ไหม
หมายถึงว่าโอเคโอเคตอนนี้เจ๊กำลังดูตัวเลขแต่ว่ามันเป็นแป๊บเดียวเดี๋ยวขออัปเดตแป๊บหนึ่ง
มันเอาง่ายๆมันไม่ balance นะครับ
พี่ปื๊ดมีตัวเลขอัปเดตไหม
อยู่ในประกาศสภาใช่ไหมครับ
ขอหน่อยขอหน่อย
คืออย่างที่มาคุยวันนี้ครับหนูก็ไม่ได้หวังให้เจตือแบบเคาะหรืออะไรได้วันนี้หรอกเพราะมันก็เหมือนเป็นแค่เสียงของแก๊งหนูแก๊งเดียวแต่แค่
อืมอืมอืมเข้าใจเข้าใจ
อยากให้มองว่าอะอย่างน้อยมีพวกหนูที่แบบมารู้สึกว่าตรงนี้มันไม่โอเคแล้วฝากเจตือก็
อืมอืมอืม
ลองประชุมกันอีกทีดูก็ได้ครับลองปรึกษากันดูอีกสักทีดูว่า
ใช่ ก็
สิ่งที่พวกหนูรู้สึกกับมันยังไงแล้วทางสภาพอจะมี ตรงไหนแก้ไขได้บ้างหรือถ้ามันไม่ได้จริงๆก็แบบจะได้แบบยังอย่างน้อยก็ได้ลองไต่ตองลองคิด ทบทวนดูอีกสักทีอย่างเงี้ยครับ
ใช่ครับ แล้วก็อีกอย่างผมกลัวอย่างเดียวว่าอันนี้คาดการณ์เฉยๆนะครับมันอาจจะผิดพลาด
ครับครับ
ผมกลัวว่าในอนาคตอะ แก๊งขนาดกลางอะเขาก็จะมองว่านั้นการที่จะเข้าร่วมในแต่ละครั้งอะเขาก็อาจจะไม่คุ้มและอาจจะไม่เข้าร่วมเลยอันนี้ผมไม่รู้คิดผิดหรือคิดถูกนะแต่ผมลองคาดการณ์ว่าถ้ามันเป็นในลักษณะนั้นเมื่อไหร่อะ
คิดในฐานะม่วงหรอยแล้วกันเนาะตรงนี้
โอเคครับนั่นถ้ามันเป็นในลักษณะนั้นเมื่อไหร่อะอย่างผมอะผมก็จะมองว่าโอ้โหเราฝ่าฟันกันมาขนาดนี้เราแบบของรางวัลเราได้ประมาณนี้
ได้ได้ อ่าฮะ
อนาคตเราก็ต้องคิดแล้วอ้าวไม่คุ้มนั้นเราไม่เล่นแล้วกันมันก็จะกลายเป็นอีหลอบนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ผมกลัวว่ามันจะเป็นปัญหาระยะยาว
โอเค
อ่ะอ่ะ
ผมเลย
ถึงจะเล่นมันก็จะแบบว่าไม่ได้ทรงแบบว่าเต็มที่กับสภาไงทั้งที่พวกผมคือแบบใส่หมดอ่ะก็อย่างที่เห็นนะครับผมแก๊งเล็ก
ไม่เต็มที่อ่ะ
อืมอืมอืม
กว่าผมสู้หมดทุกแก๊งผมพยายามสู้แล้วไม่ใช่พวกผมไม่สู้
เหมือนอย่างที่ตอนแรกที่พวกหนูคนไม่พออย่างเงี้ยครับ
ผมปั๊มทุกอย่างเลย
ครับ
ที่เจตือบอกให้ไปขึ้นคนมาเราก็แบบพยายามไปหาคนมาเล่นเพื่อที่จะเล่นกิจกรรมสภาเพราะว่า
อืมอืมเห็นเห็น
ก็จัดขึ้นมาแล้วอ่ะมันก็ต้องเล่นแล้วอะไรเงี้ยพวกหนูก็พยายามไปหาคนมาขึ้นนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
อืมฮึ โอเคได้ได้ก็ ถือว่าเป็นมุมมองของ แก๊ง ม่วงหรอยแล้วกันนะฮะที่
ครับผม
ค่ะ
อยู่เป็นหนึ่งในแปดเนาะแล้วก็
ครับ
เดี๋ยวตอนนี้กำลังมองอยู่ว่า คือจริงๆมันก็ต่างกันเห็นได้ชัดอยู่เนาะสำหรับที่หนึ่งของกรุ๊ป B กับเอ้ยที่หนึ่งของกรุ๊ป
ใช่ใช่ค่ะ
B กับชมเชยกรุ๊ป A
ห่างกันแบบ
หรือไม่ลองมองที่สองก็ได้ครับที่สองกรุ๊ปที่สองของกรุ๊ป
มาก
A อ่ะ7.7 ล้านแต่ว่าที่หนึ่งกรุ๊ป B 8.1 ล้าน ยังแพ้เลยนะ <laughs> ที่ผมมองผมก็เลยบอกว่าที่สองนี่เขาฝีมือจำนวนคนปริมาณทุกอย่างเลยอ่ะ
ขออนุญาต
อืมอืม
กับสิ่งที่เขาเสียครับ ผมว่าเผลอๆจะเหยียบ5 ล้าน7 ล้านเท่ากับเงินรางวัลด้วยซ้ำ
เข้าใจครับเข้าใจ
แต่สิ่งที่เขาได้กลับคืนมา
ๆใช่ใช่พี่โย
มันแบบโอ้โห
ขออนุญาตครับขออนุญาตครับ
ครับว่าเลย
อย่าเพิ่งลืมแก๊งที่ไม่ได้เข้า8ทีมนะครับ
ใช่ใช่ใช่ครับ
รู้แก๊งที่ไม่ได้เข้า8ทีมอ่ะไม่ลืมก็ขอบคุณที่มาเตือนกันแล้วก็
ครับ
เราแค่ยังไม่ได้เคาะตัวเลขที่จะไอ้นี่เฉยๆแต่ว่า
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ที่เรารีบประกาศเพราะว่ามันพรุ่งนี้มันเริ่มแข่งแล้ว
มันจะจบ
ก็เลยเอาเราก็เลยเอาแค่ใน
ถือว่าฝาก
เข้า8ก่อน
ฝากตรงนี้แล้วกันค่ะเตือนแล้วก็ได้ไม่ได้ยังไงก็ถือว่าให้เป็นอำนาจการตัดสินใจของสภาแต่ว่าถือว่าตรงนี้ได้มาลองเสนอกันดูก็ลองดูครับ
เอางี้ต้องแจ้งให้ชัดเจนอีกทีหนึ่งว่าอำนาจการตัดสินใจของกิจกรรมนี้ไม่ใช่อยู่แค่สภาเนาะ
ได้
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวสภาเนี้ยก็จะเป็นกระบอกเสียงแล้วกันเป็นตัวกลางในการคุย
เป็นตัวกลางสื่อส่งต่อไปก็ได้ครับ
ใช่ใช่
ได้ครับเจ๊ตือขอบ
คุณ
เข้าใจครับเข้าใจรับเรื่อง
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณที่เข้ามาคุยกันนะคะขอบคุณนะคะ
ได้ค่ะขอบคุณนะคะ
มีอะไรเข้ามาคุยกันก่อนนะคะ
ได้
แนะนำว่าให้เข้ามาคุยกันก่อนอย่าเพิ่งไปอะไรมากมาย
ครับคำพูดอะไรไม่น่ารัก
ไม่ค่ะขอบคุณครับขอบคุณ
โทษทีนะครับผมอาจจะเสียงแก่ไปหน่อยแต่โทษทีครับ
ไม่ครับเขาไม่ได้เสียงแก่เขาไม่ได้เสียงแก่ครับคนนี้เขาแก่จริงครับ
โอ้โหแก่ขึ้นเลย
แก่สู้ๆนะจุ๊บมั่ว
ขอบคุณ
กอดกันไหมล่ะถ้าขนาดนี้แล้วเรามากอดกันไหมล่ะ
นึกว่าบอกฉันที่แท้
บอกใคร
ก็สู้ทั้งคู่แหละและไปทำผมทรงอะไรของเธอสองคนน่ะ
ทำไมล่ะ
สองคนนี้ช่างน่ารักเหลือเกิน กลายเป็นกอดโอเคไม่ได้กอดอายุแล้ว
อุ้ย F12 F12
โอเคครับขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณอีกรอบนะครับขอบคุณมาก
ครับ ขอเรียนเชิญคุณวิกเตอร์ปรากฏตัวต่อหน้าพวกเราณเวลานี้ด้วยค่ะแต่
พอพูดมาอย่างนี้หนูก็เข้าใจนะครับ
ใช่ก็เข้าใจเขาอ่ะ
ไอ้มุมเนี้ยผม
แค่จำนวนไฟอ่ะก็คือมากกว่าละ
ใช่ใช่ไอ้มุมบีอ่ะเมื่อวานผมพูดเมื่อวานผมก็พูดอยู่แต่ก็อย่างที่บอกอะว่าเราก็ได้ คำสั่งมา
ก็จริงๆการจะเพิ่ม
ขอซื้อของนะคะ
ได้เลย
ได้เดี๋ยว
ขายของหน่อย จริงๆการจะเพิ่ม รางวัลน่ะ ก็ไม่ติดนะแต่แค่ว่า ตอนเนี้ยพอมามองที่หนึ่งกับชมเชยอ่ะ มันห่างกันเกิน เห็นปะที่หนึ่งมัน11แต่ชมเชยมันตีอยู่ที่2 ล้านเองอ่ะ คราวนี้ชมเชยมัน ชมเชยมันควรจะดันขึ้นมาอีกแบบเนี่ยอย่างที่สองที่สามที่สี่เนี่ยมันควรจะดันขึ้นมาอีกถ้าตามเท่าที่ดูกันนะ6 ล้านไอ้เหี้ยเยอะจังวะ
แต่ว่าถูกแล้วนะว่าเพิ่มได้นะแต่ว่าห้ามลดไม่ได้
ผมแค่ตกใจที่หนึ่งของบีอ่ะห่างกันแค่3 ล้านจากกับเอแบบมันห่างนิดเดียวเองอ่ะ
ใช่ใช่ เดี๋ยวนะขอไล่ก่อน โอ้โห นี่มันฉลามนี่นะกูจะไล่ยังไงวะเนี่ย
แล้วผมโดนจี้ถามเลยใครคิดเงินรางวัลบอกผมมาหน่อยดิผม
ก็ไม่บอกเขาแล้วว่าใคร
ผมก็บอกว่าหลายฝ่ายผมใช้คำว่าหลายฝ่ายผมไม่อยากแบบ พูดไป
มันก็หลายมันก็เยอะจริงมันไม่ได้คิดคนเดียวก็บอกแล้วว่า อาชี้แจงก่อนว่ากิจกรรมเนี้ยมันเป็นการรวมกันทั้งประเทศสภามีหน้าที่รันงานแล้วก็ช่วยในบางส่วนเฉยๆเราไม่ได้แบบเป็นส่วนหลักในการทำทั้งหมด มันก็ไม่ได้แบบว่าถ้ามันล็อกมาแล้วมันจะล็อกเลยอะไรแบบนี้ก็ไม่ได้มันถ้าเนี่ยหนึ่งแก๊งมีการรู้สึกว่าเป็นแบบนี้เราก็ควรจะ อ่ะไปถามใน8แก๊งซีว่ารู้สึกยังไงบ้าง ส่วน E group B เนี่ย ไม่ได้จำเป็นก็ไม่ต้องไปลดของเขาเพราะว่ามันประกาศไปแล้วอ่ะเขาดีใจไปแล้วอ่ะจะไปยึด เงินเขาคืนอะไรแบบนี้ก็ไม่โอเค
ไม่ได้อันนี้ไม่ควรเพิ่มได้อย่าไปลดเขา